ได้บ้าง ระยะห่างไหมตอนนี้ ห่างนิดนึงอ่ะเราจะยืนแบบไหนได้อีกในการรับเพื่อน อ่ะ เท้านำเท้าตามถูกไหมโอเค เรามีเท้านำเท้าตาม ดีไหม ระยะ พอดีหนึ่ง หนึ่งเมตรครึ่งโอเคถ้าเราถอยมากกว่านี้เพื่อนมีพื้นที่จะแตะออก หนีเราได้ไหม
ได้
โอเคถ้าเรายืนใกล้กว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไร
เพราะเดี๋ยวเพื่อนก็ซ้อมสดมา
โอเคแล้วถ้าระยะพอประมาณ หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่ง เตอร์หน้าเท้าขวา ออกขวาออกขวาออกขวา
เอาโอ้โห ถ้ามีไอ้เยอะๆผมยอมขา
ออกขวาขวาขวา แอคบอลได้ไหม กลับมาใหม่ เมื่อกี้เรายืนขาตายแบบนี้ใช่ไหมเตอร์ออกขวาใจเย็น